50 คำถามกับพลอยค่ะ
เย้ ชื่อเล่น
พลอยค่ะ
ที่มาของชื่อ
พ่อแม่ตั้ง
วันเกิด
12 มีนา 2549 ค่ะ
อายุ
17 ค่ะ
ตำแหน่งในวง
เมนแดนค่ะ
ปัจจุบันทำงานอะไรบ้างนอกจากเป็น FiNESSE
เป็นนักเรียนค่ะ
พูดได้กี่ภาษา
2 ค่ะ ไทยอังกฤษ
สีที่ชอบ
สิ่งที่ชอบ
สีที่ชอบ
สีเหลืองค่ะ
สีที่ไม่ชอบเพราะอะไร
ดำมันดูมืดมน
อีโมจิประจำตัว
หัวใจ
MBTI
เอ๊ะคืออะไร
ENFJ อะไรอย่างเงี้ย
INTP อะไรอย่างเงี้ย
น้องพลอยไม่เคยทำหรือเปล่า เคยทำปะ16 personality
เออ
งานอดิเรก
ฟังเพลง
ความสามารถพิเศษที่แปลก
ที่แปลกๆ โอ้ my god เออห่อลิ้นก็ได้
ๆเป็นคน morning person หรือ night person
เป็นคน morning person
ชอบคนแบบไหน
ชอบคนน่ารัก friendly
ไม่ชอบคนแบบไหน
ไม่ชอบคนขรึม
ไอดอลในดวงใจ
ลิซ่า
ความฝันวัยเด็ก
ศิลปิน
อาหารที่ชอบ
อะไรก็ได้ที่เป็นเส้น
และอาหารที่ไม่ชอบ
กระเทียม
มิ้นท์ช็อกหรือ rum raisin
ลาเบซินมันคืออะไรอ่ะคือหนูไม่กินมิ้นท์หนูก็เลยตอบอีกอันนึง
เพลงที่ฟังบ่อยช่วงนี้
เป็นที่ฟังบ่อยช่วงนี้ อยากแอ๊บแบ๊วเหมือนพี่
จุดเริ่มต้นที่ทำให้อยากมาเป็นไอดอล
เพราะว่าชอบเต้นชอบร้องเพลง
ซีรีส์หรือว่าอนิเมะที่แนะนำ
ซีรีส์เกาหลีก็ได้เรื่อง Startup
หนังสือที่แนะนำนิยายหรือการ์ตูนก็ได้
ไม่อ่านหนังสือ
ปิ้งย่างหรือชาบู
ชาบู
มีฉายาที่คนอื่นเรียกไหม
มีบางคนก็ชอบเรียกใบเฟิร์น
ทำไมอะ
หนูจะมีร่างเก่าของหนูอยู่ที่แบบว่ายังไม่ดัดฟันผวนได้เป็นใบเฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นหยัน แต่ว่าหนูไม่ซีเรียสนะหนูชอบนะก็เป็นใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
ความทรงจำในวัยเด็กหนึ่งเรื่อง ไอ้ตรงนี้เงียบๆดิ
เต้นบนรถเข็นห้างแล้วก็ตกลงมาหัวแตก
ของหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้
โทรศัพท์
ถ้าต้องติดเกาะร้างของสามอย่างที่อยากมี
โทรศัพท์ หูฟังเอ้ยไม่เอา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 หูฟังหมอน แล้วก็น้ำ
ซึ่งโทรศัพท์มันใช้ได้เหรอเกาะร้าง
เออเนาะ
ทรงผมที่อยากลองทำ
อยากลองตัดผมสั้นเหมือนกันนะ
ที่ที่อยากไปเที่ยว
อยากไปเชียงใหม่
ท่อนที่ชอบในเพลงยินดีที่ได้
แอ๊บแบ๊วมันอยู่ในหัวหนูเต็มไปหมดเลยตอนนี้ยินดีที่ได้บอก
แล้วท่อนที่ชอบในเพลงแอ๊บแบ๊วมั้ยคะ
นั่นน่ะเป็นปัญหาของคุณนะคะ
ขอท่าแอ๊บแบ๊วหนึ่งท่าให้กับกล้อง
น่ารักไหมคะ
น่ารักอันนี้พูดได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 ้ แนวเพลงที่อยากลองทำ
กับวงนี้ใช่ไหมหรือว่ากับวงนี้เหรอ อยากจะลองแบบว่าเท่ๆ fierce ดูไหมแซ่บๆอะไรอย่างงี้เราน่ารักมาแล้ว
ของที่อยากได้ที่สุดในตอนนี้
ของที่ชอบที่สุดในตอนนี้ ของกิน
ต่อไปเป็นเรื่องคำถามจากพี่ๆในวงกันนะคะ คำถามแรกอยากพาพี่ๆในวงไปเที่ยวที่ไหน
อยากพาไปเที่ยวทะเล
คิดว่าใครถาม
ดีแลนด์
ของหวานที่ชอบกินมากที่สุด
ไอศกรีม
คิดว่าใครถาม
พี่กังหัน
ชอบฤดูไหนมากที่สุดคะน้องเรกแล้วฤดูนั้นมีฉันอยู่บ้างไหม
feel ใบไม้ผลิเหรออะไรอย่างงี้ใช่
คิดว่าใครถาม
น้องเรกพี่เดียเหรอพี่เดียหรือพี่เดีย
ถ้าอีก5 นาทีโลกแตกคิดว่าตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
อีก5 นาทีโลกแตกคิดว่าทำอะไรอยู่ น่าจะ นอนปล่อยจอย
คิดว่าใครเป็นคนถาม อีเวนต์ไหนหรือเหตุการณ์ที่สนุกที่สุดในชีวิตมัธยมไหม
สนุกที่สุดมัธยม ไปค่ายอะไรอย่างงี้
คิดว่าใครถาม
เฮ้ยใครอ่ะ พี่คือก็ได้
คำถามนี้เป็นคำถามที่เท่าไหร่ละ
4 5ของ member หรือว่าของทั้งหมดอ๋อของทั้งหมด50โล
ถ้าตอบคำถามของเราจะทำอะไรต่อ
ลุกออกจากกล้อง
โอเคฝากอะไรถึงคนที่ดูคลิปนี้จนจบหน่อย
ฝากติดตามวง FiNESSE ต่อไปด้วยนะคะเพลงแอ๊บแบ๊วแล้วก็ยินดีที่ได้ด้วยนะคะไปปั่นวิวกันเยอะๆ
เย้
เฉลยไหม เฉลยเหอะ
เฉลยเฉลยสิ
ฤดูนั้นมีฉันอยู่บ้างไหม
แรงมากจริงเหรอ
อีก5 นาทีโลกแตก อันนี้คนรู้หมดแล้ว
อันนี้อะไรของหวานชอบกินอะไร
อ๋อหนูนึกว่าพี่อาหารวันนั้นพี่อาหารบอกหนูคุยเรื่องของหวานกันก็เลยตอบพี่อาหารไป
ชีวิตอีเวนต์มัธยมใครถาม
พี่เดียเหรอ
พี่เดียพี่เดียดูเป็นพี่เดีย
ใครผิดหมดเลย
ฉันไปเที่ยวไหนฉันอยากไปเที่ยว
โอเคจะนะครับเย้